อีกอันหนึ่งที่อยากให้ให้ดูนะครับก็คือวิธีการ binding นะครับ เพราะว่า บางครั้งเนี่ยตัว quadcopter เนี่ยเวลา เราได้มาแกะกล่องมาใหม่เนี่ยบางทีมันเชื่อมต่อสัญญาณยังไม่ได้นะครับ ก็คือเปิดวิทยุแล้วเปิดตัว quadro แล้วเนี่ยปรากฏมันไม่ติดนะครับบางทีก็ตกใจเสียหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆแล้วอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะยังไม่ได้ทำการ binding นะครับ เพราะว่าตัววิทยุแบบนี้นะครับหนึ่งตัวเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะสามารถใช้ได้กับตัว quadro นะครับรุ่นอื่นๆได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนที่ binding ไม่เป็นนะครับ วันนี้ก็หัด binding ก่อนนะครับ เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับ ก็ขั้นแรกก็แค่เสียบ เสียบ สาย แบตเตอรี่นะครับ เข้ากับตัว quadro นะครับ เสียบปุ๊บ ก็หลังจากเสียบเสร็จก็เปิดวิทยุนะครับ เปิดเลย โอเค ทำวิทยุเสร็จแล้ว ทีนี้มันจะมีไฟที่อยู่ในตัว quadro นะครับ เป็นไฟสีแดงๆผมไม่แน่แน่ใจ ถ้าเกิดไฟที่ quadro นะครับ ติดคงที่นะครับ จากไฟสีแดงกระพริบเปลี่ยนเป็นสีแดงที่ติดคงที่ อันนี้ก็ถือว่า binding สำเร็จแล้วนะครับ หลังจาก binding สำเร็จ ก็ลองทดสอบบินได้เลยนะครับ